ไอ้กูนั่งรถมาสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยแล้วมึงจะมาหาเรื่องเหรอกูยอมไม่ได้หรอกผมเห็นมันน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะเอาเลย
เมาฉ่ำยำบันเทิง
เกิดอะไรขึ้น ทำไมแอ๊ดคาราบาวถึงเดือดขั้นสุด ด่ากราดกลางเวที เดี๋ยวเราไปดูคลิปเหตุการณ์กันเลยค่ะ
เปล่าเนี่ยถ้ามึงตั้งใจจะมาตีกันมึงออกไปเลย ไอ้นั่งรถมาสี่ห้าชั่วโมงเนี่ยเพื่อมาเล่นคอนเสิร์ตเนี่ย แล้วมึงจะมาหาเรื่องเหรอกูยอมไม่ได้หรอกคนเป็นหมื่นเนี่ย มึงเนี่ยแค่อยู่ยก เอาแม่งออกไปเลยใครไอ้ตัวไอ้ตัวสีน้ำเงินเนี่ย ไอ้เสื้อลายเนี่ย ชูมือแม่มึงหันมามองเวทีดิ มึงไม่ใช่มึงหันไปหาเรื่องกับเขาตัวลายนั่นน่ะไอ้เสื้อลายสูงๆนั่นน่ะไอ้ตัวนั้นน่ะเอาออกไปเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ไอ้เสื้อเขียวตรงนี้ ผมเห็นมันน่ะไอ้ ไอ้สีไอ้ลายสก๊อตสีเขียวเนี่ย เขาจะมาดูคอนเสิร์ตมึงไม่ได้ดูคอนเสิร์ตมึงหันไปหาเรื่องกับเขา เออไอ้ตัวนั้นน่ะเอาเลย พอแล้วพอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครทำเนี่ยกูจะเอาเป็นตัวอย่างให้ดู
สำหรับเรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นจากเมื่อวงดนตรีเพื่อชีวิตชื่อดัง ยืนยงโอภากุล หรือที่รู้จักกันในชื่อแอ๊ดคาราบาว พร้อมเพื่อนๆในวงได้เดินทางไปเกือบ ห้า ชั่วโมง เพื่อไปมอบความสุขแสดงคอนเสิร์ตที่งานแห่งหนึ่ง ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับนับหมื่นคนที่มารอคอยชมคอนเสิร์ตของน้าแอ๊ดคาราบาวกันอย่างเนืองแน่น โดยระหว่างน้าแอ๊ดแสดงคอนเสิร์ตอยู่นั้น กลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อมีคนที่มาชมคอนเสิร์ตกลุ่มหนึ่งไม่ชมคอนเสิร์ตเฉยๆ แต่กลับตีกันในระหว่างที่น้าแอ๊ดกำลังแสดงคอนเสิร์ต ทำเอาน้าแอ๊ดเหลืออด ไม่ขอทนเห็นภาพที่คนตีกันในคอนเสิร์ตตัวเองอีกต่อไปแล้ว ประกาศหยุดการแสดงคอนเสิร์ตทันที พร้อมด่ากราดกลางเวทีออกไมค์ถึงคนที่ตีกัน ให้รู้สึกว่าการกระทำของตัวเองไม่ถูกต้องยังไง แถมน้าแอ๊ดยังบอกพิกัดและรูปร่างของคนที่ตีกัน ให้การ์ดคนที่มาดูแลความปลอดภัยในงานคอนเสิร์ต ได้รู้และจับตัวคนที่ตีกันออกไปจากงานคอนเสิร์ตของน้าแอ๊ดทันที พร้อมขู่คนที่จะมีเรื่องตีกันในงานคอนเสิร์ตของน้าแอ๊ดอีกว่า ถ้าใครทำเดี๋ยวจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่อยู่ในคอนเสิร์ต ปรบมือชื่นชมถึงการกระทำของน้าแอ๊ดที่ไล่คนที่ตีกันออกจากคอนเสิร์ตเป็นจำนวนมาก รวมถึงชาวเน็ตที่เห็นคลิปที่น้าแอ๊ดไล่คนที่ตีกันออกจากคอนเสิร์ตเข้ามาชื่นชมน้าแอ๊ดเป็นเสียงเดียวกันว่าน้าแอ๊ดเยี่ยมมาก สุดยอดศิลปินจริงๆ ซึ่งการกระทำของน้าแอ๊ดเป็นการกระทำที่เด็ดขาดมาก จริงใจและสะใจมาก แม้ในคลิปจะมีคำหยาบคายบ้าง แต่ถ้าดูคลิปจริงๆ ไม่หยาบคายเลย ถ้าเทียบกับคนที่มาตีกันทำลายคอนเสิร์ตของคนอื่น พร้อมเรียกร้องอยากให้น้าแอ๊ดจัดหนักคนที่ตีกัน โดยการเรียกร้องค่าเสียหายไปเลยจะได้หลาบจำ เพราะงานแต่ละงานกว่าจะจัดงานได้ต้องใช้เงินลงทุนไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งการที่คนตีกันในงานคอนเสิร์ตสร้างความเสียหายให้ผู้จัดงานและบางงานก็ต้องหยุดเล่นเลยทันที ซึ่งหลังจากนี้ใครคิดจะตีกันในงานคอนเสิร์ตของแอ๊ดคาราบาวหรือศิลปินคนอื่นๆให้ระวังตัวดีๆนะคะเพราะว่าน้าแอ๊ดและศิลปินอีกมากมายเขาไม่ยอมให้คุณมาทำลายงานคอนเสิร์ตและความสุขของแฟนคลับที่ตั้งใจจะมาชมคอนเสิร์ตของศิลปินที่เขารักอีกต่อไปแล้วค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube TikTok และ X และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ